สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะทดสอบนะคะ GoPro Black Hero เจ็ด เจ็ด ค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในห้องน้ำนะคะ แล้วก็เรากำลังจะทดสอบกัน ดำน้ำนะคะ ว่าสามารถกันน้ำได้จริงหรือเปล่า อย่างที่เคลมไว้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะคะ เสียงชัดเจนไหมคะ ภาพ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราลงไปดูเลย ดำน้ำกันนะคะ ทดสอบ GoPro Black เซเว่น Hero เจ็ด นะคะ นางสามารถดำน้ำได้แค่ไหน ภาพเป็นยังไงชัดไหม โอ้ นี่ <laughs> ทดลองดูนะคะเหนือผิวน้ำ ใช้ได้ค่ะ ดำน้ำได้บุ๋ม นี่